สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะวันนี้เราอยู่ใน map Fish It นะครับผมวันนี้มาดูวิธีการหาเบ็ดฟรีนะครับเบ็ดฟรีทำไงไปดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะครับ Fisherman นะฮะ มาที่ คนเช่าเรือนะแล้วก็หาเรือไปสักคันหนึ่งนะครับกด spawn เรือไปสักคันหนึ่งนะ แล้วก็มุ่งหน้าออกไปเลยครับ มุ่งหน้าไปยังเกาะที่ชื่อว่า Lost Isle นะครับผม เกาะนี้สิ่งที่เพื่อนต้องเตรียมเลยก็คืออุปกรณ์ดำน้ำนั่นเองครับหรือ Diving Gear นะวิธีการหาเจ้า Diving Gear ง่ายๆเลยนะครับ ไปตกปลาที่เกาะ Volcano นะครับเนี่ยโคฮานะนะครับด้านขวามือตกให้ได้สัก 75,000 แล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ดำน้ำนะอุปกรณ์ดำน้ำก็จะอยู่ที่เมืองแรกนะครับ Fisherman นะเมื่อได้อุปกรณ์ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หาเรือสักลำหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาที่เกาะนี้นะฮะ Lost Isle นะครับถ้าไม่อยากอันนี้นะก็มาตกปลาแถวๆนี้เลยก็ได้ ตกปลาที่ ocean ก่อนแล้วก็มาซื้ออุปกรณ์ดำน้ำที่นี่นะฮะนี่ อุปกรณ์ดำน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ 75,000 คอยนะ เมื่อเราได้อุปกรณ์ดำน้ำเราก็กดคลิกใส่เลยนะครับวิธีใส่นะครับก็กดที่ diving gear นะ กดถือขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กด พื้นที่ว่างๆตัวไหนก็ได้ เห็นไหมฮะมันก็จะใส่ให้นะครับสังเกตง่ายจะมีแท้งน้ำอยู่ข้างหลัง แท้งออกซิเจนนะฮะ ถ้าเอาออกก็ประมาณนี้หลังจากนั้นเรือก็จอดเรือไว้แถวๆนี้นะครับตรงจุดสีฟ้านะ หลังจากนั้นก็โดดเลยนะครับบ๊ายบาย เมื่อเราเข้ามาอยู่ในน้ำโดยใช้อุปกรณ์ดำน้ำนะครับ มันจะมีอยู่3จุดด้วยกันนะ จุดตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็น อันนี้คือ จะเป็นในส่วนของห้องลึกลับนะห้องลึกลับเนี่ยเอาไว้ตกพวกปลาหายากนะฮะส่วนห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับซื้อเบ็ดมันเป็นห้องสำหรับซื้อเบ็ดนะห้องนี้ เห็นไหม 8M นะฮะราคา 8M ซึ่งคุณสมบัติมันจะประมาณนี้นะครับเห็นไหม เพิ่มค่าโชคดี 530% speed 71 แล้วก็รองรับน้ำหนักปลาได้ที่ 500,000 นะฮะ อันนี้ก็แนะนำ ก็ไปฟาร์มที่ภูเขาไฟก่อนก็ได้แล้วก็เก็บเงินมา 8M แล้วก็มาซื้อนะฮะ พอเราได้แล้วเนี่ย ก็ไปเตรียมทำ quest ได้เลยนะ หรือใครจะใช้เป็นเบ็ด 1M ก็ได้นะครับแต่ว่าระยะเวลาในการตกมันก็จะนานขึ้นนิดนึงนะ ส่วนตัวแนะนำให้ซื้อเป็นเบ็ด 3M ขึ้นไปนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปทีละที่นะ พาไปดู quest ก่อนนะว่าทำอะไรบ้างนะ ต้องดำน้ำเข้ามาในอุโมงค์นี้นะครับ เมื่อเราดำน้ำมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นทางด้านขวามือของเราตรงนี้ มันชื่อว่า Quest Deep Sea Quest นะ Quest ก็ไม่มีอะไรยากนะ มีอยู่ 4 Quest ด้วยกันนะ ที่เราต้องทำนะ อย่างแรกนั่นคือ ตกปลา rare นะครับ 300 ตัวนะ rare หรือ Epic ก็ได้นะครับ ในห้อง Treasure Room นะ เดี๋ยวผมพาไปนะ ห้อง Treasure Room ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นตกปลา Mythic 3 ตัวนะ ที่นี่แหละ ที่ห้องนี้เลย แล้วก็อันที่ 3 นะ เป็นตกปลา Secret 1 ตัวนะ ที่ห้องนี้เหมือนกันนะฮะ ส่วน quest ที่ 4 ก็คือมีเงินอยู่ในกระเป๋า 1M นะฮะ เมื่อเราเข้าเงื่อนไขเนี่ย มันก็จะขึ้น 100% แบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถที่จะได้เบ็ดคันนี้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับ เมื่อเราจบภารกิจแล้วนะ สิ่งที่เพื่อนต้องทำต่อไปคือเมื่อเห็น quest เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่ตกปลา Mythic กับตกปลา Secret นะ ตรงเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็จะมีปลา Secret กับ Mythic อยู่นะครับ Mythic อยู่ 2 ตัว Secret อยู่ 2 ตัวเหมือนกันนะฮะ ส่วนอีกห้องนึงที่เราต้องไปทำ quest ก็คือการตกปลา rare หรือ Epic นะฮะ ให้ได้ 300 ตัวนะ เดี๋ยวพาไปห้องนั้นก่อน วิธีการไปก็ออกจากห้องนี้นะครับ ดำน้ำออกมา ดำน้ำออกมาแล้วเพื่อนๆเห็นโพรงข้างล่างไหมครับ เห็นโพรงข้างล่างมันจะมีวิหารอยู่ข้างล่างนะครับ มีวิหารลงไปอีกนะ เราก็ดำน้ำลงไปเลยนะครับ ดำน้ำลงไป บึ๊บ นะฮะ นี่ อันนี้ห้องนี้มันจะชื่อว่า Treasure Hall นะ ก็จะเป็นห้องที่เราต้องตกปลา rare กับ Epic ให้ได้ 300 ตัวนั่นเองนะ เนี่ย ตอนนี้ที่ตกอยู่ตรงนี้ เราก็มายืนแถวนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตกไปเลย ซึ่งระยะเวลาการตกของแต่ละเบ็ดเนี่ย มันก็จะช้านานไม่เท่ากันนะ เห็นไหมข้างล่างอ่ะ อันเนี้ยห้องนี้นี่เพื่อนๆก็ตกให้ได้ปลา rare กับปลา Epic นะครับ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ให้ครบ 300 ตัว เมื่อครบ 300 ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปห้องที่ผมว่าได้เลยนะ เมื่อเราตกครบ 300 ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครไม่รู้ก็ปล่อยทิ้งไว้สักวันหนึ่งครับ ผมว่าได้แน่นอนนะ ได้ 300 ตัวแน่นอน แล้วก็ออกมาดำน้ำขึ้นไปยังข้างบนเหมือนเดิมนะ ไปหอคอยเมื่อกี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะทำ quest ตกปลา Mythic กับ Secret ยาวๆเลยนะครับ ดำน้ำขึ้นมา แล้วก็มาที่วิหารแห่งนี้นะ มุ่งหน้าเข้าไปเลย เมื่อเรามาที่วิหารแห่งนี้เราก็ทำการตกปลาได้เลยนะ หรือจะสังเกตตรงข้างหลังก็ได้นะครับว่าปลา rare epic ของเราเนี่ยครบหรือยังนะ ถ้ายังไม่ครบมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ว่ายังไม่ถึง 100% นั่นเองนะครับ ส่วนที่มันยากของ quest นี้ก็คือการตกปลา mythic กับปลา secret นี่แหละฮะ มันแค่ต้องการ mythic 3 ตัวแล้วก็ secret 1 ตัวนะฮะ ซึ่งมันอาศัยดวงล้วนๆเลยนะฮะ ถามว่าผมค่า luck ตอนเนี้ยอยู่ที่ 1,000 กว่าๆนะ ยังได้แค่ secret ตัวเดียวนะฮะ ซึ่งเป็นตัวนี้ Giant Squid นะ ปลาหมึก ยังไม่ได้ตัวนี้นะ ยังไม่ได้คราเคน แล้วก็ตัว mythic ก็ได้ตัวนี้นะ 3 ตัว ยังไม่ได้ตัวนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งมันอาศัยดวงจริงๆนะ มันเป็น RNG ครับ ก็คือสุ่มมานั่นแหละครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะตกไม่ได้คราเคนแล้ว quest จะไม่สำเร็จนะ ตกได้แค่ตัวปลาหมึกตัวนี้ก็ quest สำเร็จก็ได้นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือเพื่อนๆตกได้แค่ตัวปลาหมึกเนี่ย ก็สามารถผ่าน quest ได้เลยนะ แล้วก็ตก mythic ให้ครบ 3 ตัวแค่นั้นเองนะครับ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับการทำ quest นะ ส่วนระยะเวลาในการทำ quest นี้นะ Zerzis ให้ต่ำๆแบบดวงไม่ดีจัดๆเลยคือ 1 อาทิตย์นะฮะ 1 อาทิตย์นี่คือแบบตัวนี้แหละ อันนั้นผมสังเกตจากผมมากับเบ็ด 8M ด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์ ซึ่งมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะครับ เพราะว่าความสามารถของเบ็ดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโหดขึ้นนะ อย่างเห็นได้ชัดนะ speed นี่เห็นแตกต่างกันชัดเจนมากๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามัน work หรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมบอกว่าอันไหนที่มัน top สุดก็ถือว่าดีที่สุดนั่นแหละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาใน map Fish It นี้นะฮะ ใครมีคำถามสงสัยในด้านไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ Zerzis ต้องขอตัวไปแล้ว ไปพบกัน Zerzis bye bye.